ครับเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ผมและผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกท่าน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้าพ่อมอดินแดง พระธาตุขามแก่น พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาต่างๆ พัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ก้าวไปสู่ ความเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ผมขอพระเจ้าอวยพรให้ คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษาทุกคนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสติปัญญาที่ดีในการที่จะเรียนหนังสือและทำงานนะครับ แล้วก็ มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน มีความสุข มากๆนะครับ ในปีที่จะถึงนี้และตลอดไปครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะในนามของฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ ก็ขอกราบอำนวยพรให้เราชาวมขทุกคนนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ เพราะว่าสุขภาพนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
ในเวลาดิถีขึ้นปีใหม่ ผมขออำนวยอวยพรให้บุคลากรชาวมหาลัยขอนแก่น จงมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงานขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายได้เคารพจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีใหม่ครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ผมก็ขออวยพรให้ บุคลากรทุกคนของมหาลัยขอนแก่น มีแต่ความสุขความเจริญ และก็มีความ สนุกสนาน ร่าเริงเหมือนกับชื่อปี ห้าห้าห้า ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้ช่วยโปรด ดลบันดาลให้ท่าน และครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มุ่งหวังสิ่งใด ขอให้ได้ตามที่ทุกท่านปรารถนา และผมถือโอกาสนี้ ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้ช่วยทำงานวิจัย และช่วยขับเคลื่อนงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และผม หวังว่าในปีต่อไป ทุกท่านจะร่วมมือร่วมใจ ช่วยกันขับเคลื่อน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้เป็นมหาวิทยาลัยวิจัย ชั้นนำของโลกต่อไปขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะมีทั้งเรื่องของความสุข ความสำเร็จ อุปสรรคปัญหา ที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติภารกิจ ก็ขอให้ อุปสรรคปัญหาความทุกข์ทั้งหลายผ่านพ้นไปกับปีเก่า ความสุขความสำเร็จก็เป็น กำลังผลักดันให้เกิดความสำเร็จมากๆยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงทุกอย่าง ขอบคุณครับ
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองห้าห้าห้า ปีแห่งความสุข ปีมังกรทองของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะครับ อำนวยอวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกาย พลานามัยที่สมบูรณ์นะครับ ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ตลอดปีและตลอดไปครับ
ครับในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลให้บุคลากรของมหาลัยขอนแก่นตลอดจนนักศึกษา จงมีสภาพพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ครับ
ค่ะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ขอให้ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีความสุขมากๆนะคะ ทั้งตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งกายและใจ และ ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ บรรลุผลนะคะ คนที่กำลังทำงานวิจัยอยู่ก็ขอให้ได้ตีพิมพ์นะคะ Impact Factor เยอะๆ คนที่บริการวิชาการนะคะ ก็ขอให้มีชื่อเสียงก้าวไกลนะคะ สอนหนังสือก็เป็นที่รักนะคะ ลูกศิษย์เยอะๆนะคะ แล้วก็ ส่วนบุคลากรนะคะ ก็ขอให้เลื่อนขั้นนะคะ กระโดดหลายๆขั้นค่ะ ก็ปี ห้าห้า เนี่ยลงท้ายด้วย ห้าห้า เนี่ยมันแสดงถึงความสุขนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้นะฮะซึ่งเป็นปีที่ดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในนามของรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทั้งบุคลากรนักศึกษา และท่านที่มีเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยของเรามีความสุขสวัสดีตลอดปีนะฮะขอพระ ศรีรัตนตรัยและเจ้าพ่อบดินแดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองท่านและครอบครัวตลอดปีและตลอดไปครับผมครับ
ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เจ้าพ่อมอดินแดงของเรา ปกปักคุ้มครองบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกท่านให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงพร้อมที่จะสู้กับ ปัญหาในปีต่อไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ